แต่เราหยุดเว้นมา2 เดือนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงหน้าฝนเราก็เลยงดออกไปนะครับ แต่ตอนนี้หมดฝนแล้วนะครับ วันนี้เราก็ เป็นการ ร่วมสังสรรค์กันประจำเดือน พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวธันวามกรากุมภาเราก็สังสรรค์กันทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่มาแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าเพิ่งเข็ดนะฮะ อย่าเพิ่งเข็ดนะ มาร่วมงานกันทุกๆเดือนนะครับ มาร่วมพบปะสังสรรค์กัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ซึ่งใครมีอะไรก็หิ้วกันมานะครับ บางท่านก็รวบรวมกันนะครับ ในกลุ่ม 2-3 คน 4-5 คนนะครับหิ้วมา1หม้ออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เป็นกันเองนะครับ เราก็มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ อย่าเกรงใจนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเรามา ร่วมสังสรรค์ด้วยกัน เราเป็นพี่น้องกันนะครับ มีอุดมการณ์ตรงกันนะครับ แบบเดียวกัน นะครับนี่นะครับหลายๆท่านก็หิ้วมาแล้วมีไก่ย่างนะครับ มีโอ้อร่อย นะครับ บางท่านก็เอาแกงส้มมา บางท่านก็เอาหอยดองมานะครับ ส่วนเจ้าภาพวันนี้เรามี น้ำมีแกงไก่นะครับขนมจีนแกงไก่ขนมจีนแกงไก่นะครับมานะครับ มาร่วมรับประทานกัน เชิญนะครับท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับ มาลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เอาชื่อเอาโทรศัพท์ไว้ก่อน นะฮะ พี่ปุ้มสวัสดีครับแหมคนใจทางนั้นนะครับ มาแล้วมาแล้วครับ <laughs> ครับมาคนกันเองทั้งนั้นครับ มาร่วมรับประทานอาหารกันครับ ลงทะเบียนก่อนเลยครับ ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ที่เพิ่งมาถึงนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ลงทะเบียนนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทานข้าวกันตรงนี้เลยนะครับ พี่สวัสดีครับ มาแล้วครับ ใครที่ลงทะเบียนแล้วเชิญเลยนะฮะอาหารอยู่ด้านนี้นะครับ เครื่องดื่มมีพร้อมเลยนะครับ ขนมจีนแกงไก่นะครับ มีแกงคั่วส้ม แกงส้มหอยดองนะฮะมีไก่ย่างเป็ดย่างโอ้หลายอย่างครับวันนี้ หลายๆท่านมาร่วมงานกันขอบพระคุณนะครับ ที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับ มาร่วมงานกันนะครับ วันนี้ จะเป็นการ อธิบายความถึงโครงการ นะครับบำนาญประชาชนวันนี้นะครับบำนาญประชาชน โดยเจ้าของโครงการนะครับ คือดร.สุนัยจุลพงศธรนะครับ ประธานโครงการครับได้นำเอานโยบายของ ท่านพลตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ ที่ได้คิดทำโครงการนี้ไว้ แต่ยังไม่สำเร็จนะครับ ยังไม่ทันที่จะเอาเข้ามา เสนอเป็นกฎหมายออกมานะครับ ก็โดน รัฐประหารไปก่อนนะครับ เอาเชิญครับเชิญครับทุกท่านเลยครับที่เพิ่งมานะครับ เชิญลงทะเบียนก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาทานอาหารตรงนี้ครับ อาหารอยู่ด้านในนี้นะครับ เชิญเลยนะครับทุกท่าน ครับขอเชิญนะครับ ตอนนี้ดร.สุนัยท่านเดินทางมาเกือบถึงแล้วนะครับเกือบถึงแล้วเดี๋ยวเราก็ให้ท่านพักทานข้าวนะครับพักผ่อนสักครู่หนึ่งก็ประมาณ 6:30 นนะครับก็จะ เรียนเชิญท่านดร.สุนัยได้มาอธิบายถึง โครงการบำนาญประชาชนนะครับที่จะให้ผู้สูงอายุนะครับได้มีรายได้เดือนละ 2,000 บาทนะครับเดือนละ 2,000 บาทนะครับแล้วก็สืบทอดสู่ บุตรนะครับที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยนะครับ หากเราเป็นอะไรไปบุตรก็ยังได้นะครับ ลูกของเราก็ยังได้นะครับ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็รวมถึง เรื่องราวร้อนๆทางการเมืองเราขณะนี้นะครับเดี๋ยวท่านดร.สุนัยก็จะมาอธิบายให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ท่านใดมีข้อสงสัยจะสอบถามก็ เชิญได้นะครับขอเชิญได้ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ อาจจะได้ฟังกันนะครับตอนนี้ลงทะเบียนแล้วมาทานอาหารกันก่อนเลยนะครับมาทานอาหารกันก่อนนะครับ เอ๊ะไปนานจังนะมาแค่นี้แล้วอิสระเป็น <laughs> ลงใหญ่แล้วหลงแล้วมั้ง ครับขอเชิญครับขอเชิญครับ ยินดีต้อนรับช่วยแดงทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลุ่ม แดนเมืองเพชร55ของเรานะครับนำโดยประธานอบจ.เสื้อแดงเมืองเพชร55นะครับ ก็คือคุณครูทัศนีสรยะหรือครูเล็กนะครับ ประธานอบจ.แดนเมืองเพชรนะครับของเรา วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับก็มี หลายๆท่านเลยที่เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับวันนี้ก็ขอเรียนเชิญล่วงหน้าไปเลยนะครับเดือนต่อๆไปก็ขอให้มาร่วมกิจกรรมกันแบบนี้อีกนะครับเราจะจัดกันทุกเดือนนะครับมีสังสรรค์กันทุกเดือน นะครับหิ้วกันมาร่วมรับประทานร่วมกันนะครับบางท่านก็ รวบรวมกันมา 2-3 คน 4-5 คนรวมกันมา1หม้ออย่างเงี้ยฮะเราก็ได้มาร่วมรับทานกันแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มีการสังสรรค์กันนะครับมีร้องเพลงคาราโอเกะนะครับมี ปราศัยเล็กน้อยนะครับแล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับใครมีของอะไรดีๆก็เอามาแบ่งปันกันนะครับใครมีความรู้อะไรก็เอามา แชร์กันนะครับมาแบ่งกันนะครับ สำหรับวันนี้เป็นกรณีพิเศษนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าดร.สุนัยนะครับประธานโครงการบำนาญประชาชนนะครับท่านได้มา ที่นี่นะครับได้ตกลงนัดหมายกับ ครูเล็กเอาไว้แล้วนะครับท่านมาเกือบถึงแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลแขก ครับ ก็มีโฉนดมีใบระวางมีใบถ้ามีประกาศฝากก็มีใบประเมินราคามาแล้วก็ ใบที่ว่าจะซื้อขายอะไรไอ้ประกาศจะขายฝากนะ หนังสือรับรองการขายฝากผมก็เขียนเองอ่ะร่างเอง ต้องเอารายละเอียดไว้เก็บรายละเอียดไว้ที่มีอะไร อ๋อก็แล้วแต่ก็เอาใบราคาของเรานั่นมา ใช้ได้ เอาโฉนดใบระวาง ใบประเมินราคา แล้วก็ถ้ามีลูกตรงลูกพายแล้วมาก็ว่าไปตามสะดวก ไม่ถึงอะไรนะ ก็ไม่เกิน100ประมาณ100 ล้าน ก็มาก็รายละเอียดไว้แล้วก็มาว่ากันเก็บรายละเอียดไว้แต่ละแปลงว่าแปลงนี้เอาเท่าไหร่ แล้วเอกสารไปเลยว่ากันเก็บไว้รวบรวมแยกเป็นชุดไว้อะ แยกเป็นชุดไว้ ถ้าใครมีลูกพายเก็บไว้ด้วย เราเอาไว้ให้ตอนที่ถึง แต่ก็จะคุยกันไม่เป็นไร ไม่รีบครับ ครับเชิญนะครับท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับมา ลงทะเบียนแล้วก็มาหาอาหารรับประทานกันนะครับมาหาอาหารรับประทานกันนะครับ ท่านหลายๆท่านเลยก็นำอาหารมาช่วยเสริมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ของคาวของหวานนะครับมีผลไม้มีเครื่องดื่มมีนะครับ อาจารย์บุญเยี่ยมนะครับเราให้น้ำแข็งและน้ำดื่มน้ำสีทุกชนิดเลยน้ำอัดลมนะครับขอขอบพระคุณอาจารย์บุญเยี่ยมนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับก็นำ อาหารมานะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ ลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนไว้แล้วก็มา หาอาหารรับประทานเลยนะครับเก้าอี้ ยกกันมาได้เลยนะครับตามอัธยาศัยนะครับตอนนี้ คุณสุนทรจะยกอันนั้นมาตั้งได้ไหมครับล้ออันนั้นมาวางไม่ได้นะครับเดี๋ยวเก้าอี้มาล้อมจะได้นั่งทานอาหารได้ครับ นะครับ กลิ้งมาตรงนี้เลยก็ได้ครับไม่ไกล เก้าอี้นะครับมานั่งนะครับดึงได้เลยนะครับสีน้ำเงินสีแดงนี่นะฮะเดี๋ยวจะได้มีที่นั่งทานอาหารกันนะครับ เดี๋ยวพอทานอาหารเสร็จแล้วอิ่มแล้วเดี๋ยวเรามานั่งกันข้างหน้านะครับที่ยังไม่ให้เก้าอี้สีแดงสีนี่นะฮะ เดี๋ยวจะได้ดูเป็นระเบียบดีหน่อยแล้วก็ถ่ายภาพสวยวันนี้มีการถ่ายทอดสดส่งไปที่ มันจะบอก ATV <laughs> มีเรื่องเลย <laughs> เอเชียอัปเดตนะฮะช่องเอเชียอัปเดตวันนี้ถ่ายทอดสดไปนะครับผ่าน ทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ มาอีกหนึ่งหม้อแล้วครับจากไหนครับ หอยนะครับมาจากบ้านแหลม ปลาทูต้มอ๋อปลาทูต้มหนึ่งหม้อมาแล้วครับจากบ้านแหลม นะครับเรียนเชิญครับขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมงานนะครับ โอ้เรามีหอยมาด้วยนะครับโอ้โหน้ำจิ้มทำรอไว้แล้วนะฮะ <laughs> เพราะผมทำนี้ผมรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะมีหอยมาผมทำน้ำจิ้มไว้รอเลยนะครับ เชิญเลยนะครับมีทั้งหอยเป็นผู้ต้มนะครับมีนะครับน้ำจิ้มรสเด็ด ทำให้อร่อยต้องขว้างสุนทรเพราะสุนทรมันตำพริก <laughs> ยกให้สุนทรหมดแหละนะฮะวันนี้นะครับ ครับเรียนเชิญเลยนะครับมาถึงแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วมาหาอาหารรับประทานกันนะครับเราไปนั่งโต๊ะตามอัธยาศัยครับ น้ำดื่มมีนะครับ ไม่มีหมดนะฮะไม่มีถือว่าหมดนะครับ ลองไล่มาเนี่ย ครับตอนนี้ก็มีหนังสือมาโดย ทีมงานของท่านดร.สุนัย จุลมงคลธรนะครับได้ตั้งโต๊ะไว้ที่ใกล้ๆกับโต๊ะลงทะเบียนนะครับมีหนังสือเอาไม่เอาปรองดองนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ของมิตรประเทศนะครับ ซึ่งรวบรวมรายละเอียดเอาไว้เป็นหนังสือเล่มนี้ก็ช่วยกันนะครับเป็นค่าถ่ายเอกสารกันแล้วกันเล่มละ20 บาทนะครับ เล่มละ20 บาท ตั้งอยู่ที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับใครที่สนใจก็ ไปหาซื้อนะครับไปอ่านเล่นกันมีความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ของ การปรองดองในประเทศต่างๆที่ผ่านมานะครับ ซึ่งของไทยเรานั้นกำลังจะเริ่มทำนะครับกำลังจะเริ่มทำแต่ว่าก็มีบางกลุ่มบางก้อนอยู่อย่างที่ยังไม่ได้เห็นด้วยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับก็เป็นที่ทราบดีกันอยู่นะครับในขณะนี้นะครับก็ เชิญนะครับก็มาลงทะเบียนเสร็จแล้วมาหาอาหารรับประทานนะครับ รับประทานอาหารกันก่อนนะครับขนมจีนแกงไก่นะครับ มีข้าวมีแกงส้มแกงคั่วส้มนะครับมีปลาทูต้มนะครับมีหอยแมงภู่ต้มนะครับ เชิญนะครับ